เปิดความจริงนางเอกภูติแม่น้ำโขงถูกครหาสาวอีสานแต่ทำไมเว้าบ่ชัด ออกอากาศให้รับชมกันไปแล้วสำหรับละครลึกลับอย่างภูติแม่น้ำโขงทางช่อง 3 ที่นำแสดงโดยไม้ วฤธ และอุ้ม อิษยา รวมทั้งยี่หวา ปรีดากานต์ที่มารับบทบาทเป็นเจ้าแม่ทอหูก ซึ่งเสียงตอบรับก็ออกมาไม่เลวทีเดียว โดยชาวเน็ตแฟนละครบอกว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจ บทละครก็ทำออกมาได้ชวนติดตามต่อ แม้เคยทำมาแล้วถึง2รอบ แต่คนดูก็ยังดูแล้วลุ้นอยู่ ภาพแสงสีเสียงเองก็ถ่ายทำออกมาสวยงามน่าชม ในส่วนการแสดงก็ไหลลื่นมืออาชีพทุกคน แต่อย่างไรก็ตาม แม้เสียงชมใน EP แรกจะกึกก้อง แต่ดูเหมือนจะแอบมีเสียงติติงเล็กๆอยู่เช่นกันว่า สำเนียงถิ่นภาษาอีสานในละครฟังแล้วแอบเพี้ยนหนัก เสียอรรถรสผ่านให้ไม่อยากดูต่อ โดยเฉพาะนางเอกอย่างอุ้ม อิษยาที่เป็นสาวอีสานจากจังหวัดอุดรแท้ๆ ทำไมยังพูดเพี้ยนได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ดี มีผู้เข้ามาแก้ความเข้าใจผิดนี้ให้ว่า ที่จริงแล้วสำเนียงการพูดในเรื่องเป็นภาษาไทยย้อในแถบจังหวัดนครพนมสกลนครจะออกไปคล้ายๆเหนือ คล้ายๆทางลาวเวียง และจะมีความเหน่อๆไม่คุ้นหูเหมือนอีสานทั่วไป นักแสดงพูดกันใกล้เคียงภาษาจริงเกิน 70% ทีเดียว ดีที่สุดก็บัวผัน อุ้ม อิษยา และหากใครที่ติดตามสาวอุ้มในละครเย็นอย่างอายข่อยฮักเจ้า จะทราบว่าในเรื่องอุ้มก็พูดอีสานเหมือนกัน แต่สำเนียงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเรียกว่านอกจากจะไม่เพี้ยนแล้วยังใส่ใจรายละเอียดมากๆอีกด้วย น่าชื่นชมมากๆ แฟนๆที่คิดถึงละครให้กลิ่นอายชาวบ้านภาคอีสานและลึกลับน่าตื่นเต้น ติดตามชมภูติแม่น้ำโขงได้ทางช่อง 3 ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้า